สำหรับทิศทางราคาทองคำเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำมีการพุ่งทะยานขึ้นมา โดยปิดตลาดบวกขึ้นมาถึง สี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ระหว่างวันราคาขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทะลุระดับสูงสุดในส่วนของเดือน เก้า แล้วก็เดือน สิบ ที่ผ่านมา ทางนี้ภาพโดยรวมของทองคำในช่วงก่อนหน้า มีทิศทางการแกว่งตัวในรูปแบบของไซด์เวย์หรือเป็นลักษณะของการทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้ แต่พอมีการเปิดเผยในส่วนของตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลง ปัจจัยดังกล่าวทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของเฟดที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในอนาคต อาจจะมีสัญญาณของการชะลอตัวลง แนวโน้มการคาดการณ์ว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดในการประชุมประจำเดือนธันวาคม มีการคาดการณ์ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเพียงแค่ ห้าสิบ เบสิสพอยต์เท่านั้น นอกจากนี้การคาดการณ์ต่อไปว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกุมภาและเดือนมีนา ก็มีโอกาสที่เฟดจะขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยลดลงเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้า เบสิสพอยต์ สัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในฝั่งสหรัฐที่เริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวลง และเฟดก็อาจจะหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ปัจจัยดังกล่าวกลับมากดดันบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐให้มีการร่วงลง และกดดันดอลลาร์สหรัฐให้มีสัญญาณของการอ่อนค่าลง จนเป็นปัจจัยกลับมากระตุ้นหรือหนุนราคาทองคำให้มีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้น นอกจากนี้ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนอย่างชัดเจน จากการเปลี่ยนขั้วสถานการณ์การเมืองในฝั่งสหรัฐ เมื่อผลการเลือกตั้งกลางเทอมในฝั่งสหรัฐบ่งชี้ว่ามีโอกาสเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พรรครีพับลิกันของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะมีการชนะหรือได้คะแนนมากเกินกว่ากึ่งหนึ่งในการเลือกตั้งกลางเทอมในฝั่งของสสอย่างแน่นอน ขณะที่ในส่วนของทางฝั่งสวพรรครีพับลิกันและเดโมแครตก็มีคะแนนสูสีไล่เลี่ยเข็ดเคี่ยวกัน และก็ยังมีโอกาสที่พรรครีพับลิกันอาจจะมีคะแนนกลับมานำ เพราะว่ายังเหลืออีก สี่ รัฐที่ยังไม่ได้มีการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ สัญญาณและแนวโน้มดังกล่าวทำให้นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าทิศทางการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงิน และการปรับเปลี่ยนนโยบายการคลังในอนาคต อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป สัญญาณดังกล่าวทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำมีการขยับและก็การปรับตัวขึ้นตอบรับในส่วนของกระแสการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าว สำหรับปัจจัยที่อยากจะให้จับตานะครับอย่างแรกเลยอาจจะต้องจับตาดูผลการเลือกตั้งกลางเทอมในฝั่งสหรัฐว่าสุดท้ายแล้วพรรครีพับลิกันจะแลนสไลด์ได้ทั้งสสและสวหรือเปล่าหากได้จริงเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวจะกลับมาหนุนหรือส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำเพิ่มเติมแต่อาจจะกลับไปเป็นปัจจัยลบกดดันการลงทุนในตลาดหุ้น Wall Street หรือตลาดหุ้นสหรัฐให้มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมานอกจากนี้อาจจับตาดูท่าทีของประธานเฟดสาขาต่างๆต่อแนวโน้มทิศทางเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงการเมืองในฝั่งสหรัฐที่มีการเปลี่ยนแปลงไปว่าเจ้าหน้าที่เฟดจะมีมุมมองต่อแนวโน้มภาวะเงินเฟ้อที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงเป็นไปในทิศทางใดถ้ามีประธานเฟดหลายๆสาขาออกมาสนับสนุนหรือออกมาส่งสัญญาณต่อแนวโน้มทิศทางว่าอัตราดอกเบี้ยควรจะสิ้นสุดการขยับขึ้นหรือว่าอาจจะขยับขึ้นในทิศทางที่ชะลอตัวลงก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันบอนด์ยิลด์กดดันดอลลาร์และก็หนุนให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้ นอกจากนี้อาจจับตาดูภาวะเศรษฐกิจแวดล้อมโดยรวมของประเทศอื่นๆอย่างเช่นเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปเศรษฐกิจในฝั่งอังกฤษเศรษฐกิจในฝั่งจีนซึ่งหากเศรษฐกิจพวกนี้หรือกลุ่มประเทศพวกนี้เริ่มมีสัญญาณของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวขึ้นมีแนวโน้มขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้กลับขึ้นมาเสมอกับธนาคารกลางสหรัฐในอนาคตเรามองว่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อทองคำเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามในสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดเผยข้อมูลหรือทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งจีนหลายตัวขณะที่จีนเองยังคงเผชิญกับภาวะการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่และยังคงใช้มาตรการเกี่ยวกับการล็อกดาวน์หรือมาตรการซีโร่โควิดที่ค่อนข้างเข้มงวดแนวโน้มดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ภาพโดยรวมของเศรษฐกิจจีนมีสัญญาณของการชะลอตัวลงซึ่งอาจจะกดดันเงินหยวนและอาจจะกลับไปเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันทองคำด้วยเช่นเดียวกันสัญญาณดังกล่าวอาจจะทำให้ทองคำในระยะสั้นมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาตามภาวะเศรษฐกิจจีนที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับถ้าเราดูจากกราฟเราจะพบว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะกลางเขาสามารถ breakout กรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทาง sideway ในระยะกลางขึ้นมาได้เราจะเห็นว่าบริเวณ หนึ่งเจ็ดสามห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ซึ่งทองเคยขยับขึ้นมาชนแล้วไม่ผ่านพอราคา breakout หรือผ่านขึ้นมาได้ทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของทองในระยะกลางเป็นบวกขณะที่ทิศทางหรือโมเมนตัมของทองคำในระยะสั้นยังคงเป็นบวกอย่างชัดเจนหลังจากราคาทองคำแกว่งตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่เป็น channel ของทิศทางขาขึ้นที่เป็นเส้นประสีดำได้อย่างดีแต่อย่างไรก็ตามเราจะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่าการที่ราคาทองคำทะยานหรือพุ่งขึ้นมาชนกรอบหรือ channel ที่เป็นเส้นประของแนวโน้มทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นบริเวณ หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทำให้ทองคำมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมาในช่วงเช้าวันนี้ แต่การอ่อนตัวหรือการย่อตัวของทองคำถ้ายังคงเป็นไปอย่างจำกัด หรือราคายังคงแกว่งอยู่ในกรอบหรือใน channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นในช่วงสั้นได้ Ylg ยังมองว่าทองยังมีโอกาสแกว่งขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ ทางนี้แนะนำว่าอาจจะรอจังหวะที่ทองอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาบ้าง ค่อยทำการเข้าซื้อ โดยให้แนวรับในโซน หนึ่งเจ็ดสามห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ซึ่งเคยเป็นโซนแนวต้านเดิม และเคยเป็นไฮของเดือนพฤศจิกาที่เขาไม่ผ่าน เคยเป็นไฮของเดือนกันยายนที่ทองเคยชน แล้วมีการย่อตัวลงมาจะกลับมากลายมาเป็นแนวรับ ถ้าราคายังไม่หลุด หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด เป็นจุดที่ทองเขา breakout หรือผ่านขึ้นไปได้ แนวโน้มและโมเมนตัมของทองยังมีโอกาสขยับและก็มีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นนักลงทุนถ้ายังไม่มีอาจจะเข้าซื้อที่แนวรับดังกล่าว หรือว่าใครที่ซื้อทองคำเก็บเอาไว้ตามคำแนะนำของ Ylg ในช่วงที่ผ่านมา ยังสามารถถือต่อในส่วนของการลันกำไร โดยมีเป้าหมายระยะสั้นในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ในระดับดังกล่าว ถ้าทองขยับหรือปรับตัวขึ้นไปเลย พูดง่ายๆว่าไถขึ้นต่อไม่ย่อเลย อาจมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมา ใครที่มีทองคำอาจจะแบ่งขายทำกำไรบางส่วน แล้วถือต่อบางส่วน แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าทองอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาสะสมกำลังหรือสะสมแรงซื้อ แล้วไม่หลุดในส่วนของกรอบแนวรับด้านล่าง เราประเมินว่าทองอาจจะขยับและปรับตัวขึ้นต่อได้ โดยมีเป้าหมายถัดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทางนี้หากคิดเป็นกรอบของราคาเงินบาท กรอบแนวรับด้านล่างจะอยู่ที่ระดับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย ถึงระดับ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำ กรอบแนวต้านด้านบนจะอยู่ที่ระดับ สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงระดับ สามหมื่นห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ ดังนั้นการลงทุนในช่วงนี้ ยังคงแนะนำเป็นหาจังหวะในส่วนของการเข้าซื้อ แล้วก็แบ่งขายทำกำไรตามแนวต้านต่างๆ ซึ่ง Ylg ยังประเมินว่ายังมีลุ้นที่จะเห็นการไต่ระดับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของทองคำเข้าใกล้โซนแนวต้านในโซน หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในอนาคต ช่วงนี้ Ylg Bullion and Future นะครับ ยังมีโปรโมชั่นเป็นการลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายลงตั้งแต่สัญญาแรกนะครับ ย้ำว่าตั้งแต่สัญญาแรกแล้วก็สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นนี้ยังยาวๆต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับสิทธิ์ก็สามารถรับสิทธิ์โปรโมชั่นดังกล่าวได้ นอกจากนี้ Ylg Bullion and Future ยังพาลูกค้าไปเทรดในตลาด ซี เอ็ม อี Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มีปริมาณการซื้อขายมากมาย มีสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์หลากหลายให้เลือกลงทุนนะครับ ถ้าอยากโกอินเตอร์อยากพอร์ตโต ก็มาเทรดในตลาด ซี เอ็ม อี Group กับ Ylg Bullion and Future นะครับ ล่าสุดเลย Ylg มี product ใหม่นะครับ เป็นการเทรดทองคำหรือการซื้อขายทองคำผ่านแอปเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยนะครับ ซึ่งนักลงทุนโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เข้าไปที่เมนูของ Go Wallet เลือกเปิดบัญชีนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถซื้อขายทองคำกับ Ylg ได้นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาเปิดบัญชีใหม่ แล้วก็ทำการซื้อขายทองคำขั้นต่ำนะครับ ก็จะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อย บาท เป็นการ top up หรือเป็นการคืนเงินเข้าพอร์ตให้นะครับ ในส่วนของการเทรดหรือการซื้อขายในส่วนของแอปเป๋าตังต้องบอกเลยว่าไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ซื้อขายได้ทั้งสกุลเงินบาท แล้วก็สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ซื้อขายได้ในส่วนของทองคำที่เป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ การซื้อขายขั้นต่ำของทองคำผ่านแอปเป๋าตังขั้นต่ำอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดหนึ่ง ออนซ์นะครับ แล้วก็สูงสุดได้ถึง ยี่สิบ กิโลนะครับ ถ้าใครสนใจจะซื้อทองคำผ่านแอปเป๋าตังก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Ylg Bullion International ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ